อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สุขและก็สวัสดีครับท่านผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับคำผางพงษ์ทับทิมตัวแทนผู้จำหน่ายจากบริษัท โฟร์ไลฟ์ประเทศไทย คลิปนี้นะครับผมก็จะมาชวนคิดชวนเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันเช่นเคยนะครับ โดยวันนี้จะนำเรื่องของภูมิคุ้มกันที่เกี่ยวข้องกับมะเร็ง คุณคิดยังไงกับมะเร็ง คุณคิดยังไงกับมะเร็ง คำว่ามะเร็งเนี่ยนะครับถือว่าเป็นข่าวร้ายของผู้ป่วยเลยทีเดียวนะ แต่จริงๆแล้วผู้ป่วยก็ควรจะรับรู้นะครับว่าตัวเองนั้นมีมะเร็งแล้วก็ตั้งสติ เมื่อเกิดมีมะเร็งนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องคิดนั่นก็คือหาทางรักษา โรคมะเร็งนะครับมักจะแสดงอาการตอนที่มันมีขนาดโตแล้ว ดังนั้นการรักษาคิดอย่างแรกเลย นั่นก็คือการหยุดก้อนมะเร็งไม่ให้มันเติบโตขึ้น เมื่อหยุดก้อนมะเร็งได้แล้ว ถึงจะเข้าสู่ของขั้นตอนในการที่จะรักษามะเร็งให้หายขาดนะครับ การรักษามะเร็งโดยทั่วไปมันก็จะมีอยู่สามอย่างที่เราคุ้นเคยกันใช่ไหมครับ อย่างแรกเลยก็คือการผ่าตัดฉายแสงแล้วก็ทำคีโมหรือว่าเคมีบำบัดนั่นเอง เพื่อที่จะลดขนาดของมะเร็งให้เล็กลงก่อนที่มันจะไปทำลายอวัยวะของร่างกาย ความเป็นจริงก็คือมะเร็งมันไม่มียารักษา เพราะว่ามะเร็งนั้นเกิดจากภายในเซลล์ของเราเองนะครับสำหรับการรักษาที่เราได้ยินได้ฟังในทุกๆวันนี้ มันเป็นเพียงการบรรเทายับยั้งก้อนมะเร็งไม่ให้เติบโตเท่านั้นเองนะครับเพราะอะไรก็เพราะมะเร็งเป็นเซลล์ เราไม่สามารถที่จะผ่าตัดแล้วเอาเซลล์มะเร็งออกมาจากร่างกายทั้งหมด เพราะว่าอย่างที่บอกมะเร็งก็คือเซลล์ มันสามารถที่จะล่องลอยไปที่ต่างๆได้ มันสามารถที่จะล่องลอยไปตามกระแสเลือดได้นะครับ ความเป็นจริงแล้วก็คือมะเร็งเกิดจากเซลล์ของร่างกายของเรานี่เองที่กลายพันธุ์ มันสามารถที่จะอยู่เหนือการควบคุมของระบบในร่างกาย มันมีอิสระในการเติบโตนะครับ และมะเร็งนี้เกิดได้ก็เพราะว่าระบบในการป้องกันร่างกายของเรานั้นทำงานได้ไม่เต็มที่ เซลล์ของร่างกายที่ทำหน้าที่ในการปกป้องการเกิดมะเร็งนั่นก็คือ เอ็น เค Cell หรือ Natural Killer Cell เป็นภาษาไทยก็คือเซลล์นักฆ่าโดยธรรมชาติ เซลล์ตัวนี้เป็นเซลล์โดยกำเนิด เมื่อเราเกิดมาเซลล์ตัวนี้ก็จะเกิดมาพร้อมกับเรา แล้วก็ถ้าเกิดว่า เอ็น เค Cell เกิดการลดลง โอกาสของการเกิดมะเร็งมันก็จะมากขึ้นตามมานะครับ เอ็น เค Cell เนี่ยจะลดลงหากคนเราขาดการพักผ่อน มีความเครียดสะสม สารอาหาร และก็ที่สำคัญที่เราหยุดยั้งไม่ได้นั่นก็คืออายุที่เพิ่มขึ้นนะครับ ผู้สูงอายุทำให้ภูมิคุ้มกันนั้นลดลง แต่ข่าวดีนั่นก็คือภูมิคุ้มกันเนี่ยมันสามารถที่จะกระตุ้นและก็เพิ่มจำนวนได้นะครับ เมื่อเกิดเป็นมะเร็ง คนป่วยก็ควรจะต้องรู้ แล้วก็ตั้งสติอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะครับว่าเมื่อเกิดเป็นมะเร็งแล้วผู้ป่วยควรจะต้องรู้ เพื่อที่จะได้กลับมาใช้ชีวิตที่ เป็นมิตรต่อภูมิคุ้มกัน การเป็นมะเร็งเนี่ยเราจะต้องใช้ชีวิตที่เป็นมิตรต่อภูมิคุ้มกันนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับสำคัญอย่างมากๆเลยนะครับ ใครที่เป็นมะเร็งควรที่จะเพ่งไปที่ระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ว่าทำยังไงภูมิคุ้มกันของเราจะเพิ่มได้นะครับ หากผู้ป่วยเคยนอนดึก นอนดึก นอนน้อยก็เลิกเสีย เคยดื่มเหล้าสูบบุหรี่จัดก็เลิก ชีวิตที่เคยมีแต่ความเครียดก็ตั้งสติให้มีสมาธิแล้วก็ปล่อยวางเพื่อให้ร่างกายลดความเครียดมีสมาธิแล้วก็หันมาดูแลทางด้านโภชนาการอาหารที่ส่งเสริมในการเพิ่มภูมิคุ้มกัน แล้วก็หันมาออกกำลังกายตามสภาวะร่างกาย ให้ร่างกายมีการเคลื่อนไหวอวัยวะต่างๆ เพื่อที่จะได้เพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะครับการเกิดเป็นมะเร็งเนี่ยถ้าเกิดว่าคนป่วยไม่เข้าใจเรื่องภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะรักษามะเร็งยากมากเลย เพราะว่าลำพังเราจะไปอาศัยการรักษาของหมออย่างที่บอกนะครับว่าหมอรักษาก็คือการบรรเทาทำให้ก้อนเนื้อมันเล็กลงและก็ไม่สามารถที่จะเอาเซลล์ออกมาได้นะครับดังนั้นนอกจากความสามารถของหมอผู้ป่วยเองจะต้องมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงด้วยมีกำลังใจถึงแม้ว่ามะเร็งจะไม่มียารักษาแต่มะเร็งสามารถหายขาดได้จากการที่ร่างกายสามารถที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะการเพิ่มขึ้นของ เอ็น เค เซลล์ เพิ่ม เอ็น เค เซลล์ ให้ได้ เอ็น เค เซลล์ นี่แหละจะไปตามล่าตามฆ่าเซลล์มะเร็งให้หมดไปจากร่างกาย เอ็น เค เซลล์ นี้มีความสำคัญนะครับให้เข้าใจตรงนี้พักผ่อนมากๆทานอาหารที่มีประโยชน์ไม่เครียดมันก็จะเป็นการส่งเสริมให้ เอ็น เค เซลล์ เพิ่มจำนวนมันก็จะช่วยรักษาระดับของ เอ็น เค เซลล์ ไม่ให้ลดต่ำลงนะครับทีนี้การเพิ่มขึ้นของภูมิคุ้มกันนะครับก็มีอยู่สองแบบแบบแรกเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันแบบการรักษาเรียกว่าภูมิคุ้มกันบำบัดหรือว่า cancer immunotherapy เป็นการเอาเม็ดเลือดขาวตัว เอ็น เค Cell ของผู้ป่วยหรือจะเป็น T killer cell เอาออกมาเพาะเลี้ยงเพิ่มจำนวนจากนั้นก็กระตุ้นให้รู้จักกับมะเร็งแล้วก็ฉีดกลับไปให้ผู้ป่วยเขาเรียกว่าการรักษามะเร็งด้วยภูมิคุ้มกันที่เรียกว่า cancer immunotherapy แบบที่สองนะครับก็คือการเพิ่มภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติการเพิ่มภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติเนี่ยผู้ป่วยสามารถที่จะทำเองได้นั่นก็คือการมีสมาธิทำจิตใจให้เข้มแข็งครอบครัวให้กำลังใจมีสติรู้และเข้าใจภูมิคุ้มกันสิ่งเหล่านี้จะเป็นการรักษาระดับของ เอ็น เค Cell เป็นการเพิ่ม เอ็น เค Cell เข้าไปด้วยแต่มันก็ไม่เพียงพอหรอกครับความเข้มข้นไม่เพียงพอในการรักษาแต่มันก็จะเป็นผู้ช่วยอย่างดีสามารถที่จะพยุงและยืดอายุของผู้ป่วยให้ยาวนานขึ้นหรือว่าทำให้ผู้ป่วยทนต่อการรักษาได้ดียิ่งขึ้นถ้าเกิดว่า เอ็น เค Cell เพิ่มขึ้นนะครับอยากจะพูดสื่อสารไปให้ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งได้เข้าใจว่าภูมิคุ้มกันของเรานั้นมันรักษามะเร็งได้เพียงแต่ว่าเราเข้าใจว่าภูมิคุ้มกันนะจะลดลงตอนไหนจะเพิ่มขึ้นได้อย่างไรถ้าเกิดว่าเราเข้าใจตรงนี้เราก็สามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราเพื่อช่วยการรักษาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นผู้ป่วยส่วนมากพอรู้ข่าวว่าตัวเองเป็นมะเร็งก็มักจะขาดสติเกิดความกลัว ความเครียดก็เพิ่มพอความเครียดเพิ่มภูมิคุ้มกันก็ลดลงพอภูมิคุ้มกันลดลงมะเร็งมันก็โตขึ้นทำให้การรักษานั้นมันก็ยากโดยเฉพาะในช่วงเวลาของการฉายแสงหรือว่าทำคีโมก็แล้วแต่ช่วงนี้จะเป็นการบั่นทอนลดภูมิคุ้มกันในขณะการรักษาไปด้วยเราจะเห็นได้ว่าผู้ป่วยที่สภาพร่างกายไม่พร้อมในการที่จะรักษาสองแบบนี้นะครับหมอก็จะหยุดพักนะครับหยุดพักการรักษาไว้ก่อนเพื่อที่จะฟื้นฟูภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยให้เพิ่มขึ้นเพราะถ้าเกิดว่าขืนรักษาต่อไปภูมิคุ้มกันลดลงถึงขีดอันตรายช่วงเวลานั้นแหละครับจะเป็นช่วงวิกฤตที่ทำให้ผู้ป่วยเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดได้โดยเฉพาะท่านผู้สูงอายุผู้สูงอายุเนี่ยนอกจากภูมิคุ้มกันจะเกิดขึ้นในจำนวนที่น้อยแล้วถ้าเกิดว่ามีความเครียดพักผ่อนไม่พอผู้สูงอายุเนี่ยจะยากในการรักษาและจะยากในการเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับทีนี้เป็นข่าวดีนะครับผมก็แนะนำนี่คือผลิตภัณฑ์ของบริษัท โฟไลท์ โฟไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ พลัส ผลิตภัณฑ์นี้คือภูมิคุ้มกันธรรมชาติมีหน้าที่ในการเพิ่มภูมิคุ้มกันสอนภูมิคุ้มกันให้รู้จักโรคให้รู้จักมะเร็งนะครับการเพิ่มขึ้นของ Natural Killer Cell นะครับผลิตภัณฑ์นี้เพิ่มได้ สี่ร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมากที่สุดในโลกตอนนี้นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นอกจากนี้นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ยังเพิ่ม macrophage ซึ่งเป็นเซลล์สำคัญในการที่จะสู้กับมะเร็ง macrophage นี่เป็นเซลล์ตัวใหญ่นะครับช่วยให้การรักษามะเร็งดียิ่งขึ้นและก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้กระตุ้นการสร้างไซโตไคน์ได้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับไซโตไคน์เนี่ยประโยชน์ของไซโตไคน์ก็คือมันสามารถที่จะเรียกระดมพลภูมิคุ้มกันจากแหล่งอื่นๆเข้ามาช่วยกันกำจัดแล้วก็ตามล่าเซลล์มะเร็งกันนะครับก็ถือว่าการเพิ่มขึ้น สี่ร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยความเข้มข้นที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์นี้มันสามารถที่จะช่วยในการรักษามะเร็งได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะได้ผลิตภัณฑ์นี้นะครับท่านสามารถที่จะคลิกสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยเข้าใจภูมิคุ้มกันแล้วท่านจะปลอดภัยจากการเป็นมะเร็งเข้าใจภูมิคุ้มกันแล้วท่านจะรักษามะเร็งได้ง่ายขึ้นขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปคลิปดีๆจากธุรกิจโฟไลท์โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
four life Transfer Factor is clinically proven to activate the immune system within two hours. Transfer factors aren't vitamins, minerals, or herbs. They are molecules that transfer immune memory and knowledge from one cell to another. They teach your immune system to recognize, respond to, and remember potential threats. four life Transfer Factors provide vital information and education to your immune system.
Let's follow the path of transfer factors through the body as they raise your immune I Q. First, the capsule travels down your esophagus to the stomach. There, it dissolves, and the individual transfer factor molecules are released. The transfer factor molecules enter the intestines, where they encounter groups of immune cells called Peyer's patches. Peyer's patches are concentrated centers of immune cells, and this is where four life Transfer Factor begins educating your immune system. They support many different kinds of immune cells, such as natural killer cells, T cells, B cells, macrophages, and more. When the transfer factors encounter an uneducated immune cell, they enter and educate that cell so it can better recognize, respond to, and remember health threats. From there, the newly educated cell creates more transfer factors to place on its surface. As educated immune cells come into contact with uneducated immune cells, they pass their immune system knowledge to those cells. The education spreads cell to cell until it reaches a lymph node, a concentrated source of immune system cells. Here, the educated cells work quickly to transfer their immune system knowledge, and soon all the cells in the lymph node have transfer factors to pass to the rest of the immune cells in your body. This transfer of immune knowledge spreads throughout the body until your entire immune system is fortified by transfer factors, making for a smarter and more vigilant immune system. Try four life Transfer Factor products today to raise your immune I Q.